ฮ่าฮ่า จุ๊บจุ๊บ
หนุ่มรวยหรู
จุ๊บจุ๊บจุ๊บเออ
หนุ่มถังแตก
โอ้ โอ้ยโอ้ยเอ้ยดูทางบ้างสิ
คิดอะไรของนายเนี่ย
โถ่เอ้ย
โอ้ไงทุกคน
อ๋อเธอสวยจังเลย กินให้อร่อยนะคริส โอ้ แบรนนี่แกกินของฉันเหรอโทษทีพวกแต่ฉันต้อง น่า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 โอ้ โอ้ย เอ้ยฉันต้องไปซื้ออาหารแล้วสิ
โอเคโทรมานะ
อะไรเนี่ยอ๋อย
นี่มันอะไรเนี่ย ถัดไป
โอ้
เฮ้ย
อืม อ๋อ
ไปได้แล้ว อะไรเนี่ยโอ้ย เหรียญเดียวเหรอเฮ้ย
โอ้โอ้
อย่างนายมันต้องโดนแบบนี้
เออฮะ อืมโอ้ เออ
โอ้
เออ โอ้
เยี่ยมเลยพวก
โอ้ แกเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลย
แปลกคนจัง
อืม อ่า โอ้ย
เขาสะดวก
รับทราบ เอ่อ <laughs> จริงดิ
อืม
ฮะเออ
นายไปนั่งตรงนู้น
โอ้โหพวกโอ้โอ้ โอ้ยรู้ไรเปล่าตรงนี้ดีกว่าที่เดิมอีกเอ
บลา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 
โอ้คนที่ชาร์จมาแล้ว
โอ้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 
เออ เออเออเออยินดีต้อนรับคุณริชาร์ด
อืม อืม
นักเรียนต้อนรับเพื่อนใหม่ของเราลิลลี่
ไง
โอ้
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 เออ
อืม
อืม
อืม โอ้อี เออฟุตฟิตเบอร์รี่ฟุตฟิตแอปเปิ้ล มิ้น
เอางบอืม อืม อ่า อืมเธอจะต้องเป็นของฉัน
ลิลลี่ไปนั่งได้
อ่าโอเคค่ะ อ่า
เออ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  อืมดอกไม้ผู้หญิงชอบดอกไม้นี่เอ้า อืมเออเออ เออ เออเออ เออเออเอ้ย เออ เออเออ
อืม
งำงำงำเออวันนี้
หวัดดี โอ้
เออ
อันฉันให้
โอ้ขอบใจนะ
เออ เอาจริงดิ
เอาจริงดิ
โอ้ทุกคนใครมีปากกาบ้าง
แป๊บนึงนะ
โอ้แป๊บนึงนะ เออเออโอ้
เออ อืมอันไหนเหมาะกับลิลลี่นะสีเขียวไหม เออไม่อะ เหลืองล่ะอืม
เอ้ยเออ อ๋อ
ฮะทำอะไรหรอ
เอ
เออ
อเออ เออเปล่าเออเออฉันต้องเช็คก่อน เออเออ เออเอ้ยเออ เออ
หรือสีม่วงดี อืมไม่อะ
yes เออ
yes อันนี้แหละ perfect เฮ้ยลิลลี่
อืมฮะเออ ฮะขอบใจนะ
เฮ้ยน้อย
ไม่เป็นไร เอ
<laughs>
เออโถเอ้ย
อโถเอ้ ย
อ่า ชุดโปรดมาแล้วครับ
อืม โอ้ อ่า อืมอืม อืมพอแล้ว อ๋อเออ เออเออ เฮ้ยหมดอีกแล้วเหรอเฮ้ย เออ อ่าโอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยเออคุกกี้ อ้ำงำงำอ๋อ อื
yes เยี่ยมเลย
ม อ๋อม
โอ้โอ้ไม่นะอย่าขยับสิครับเดี๋ยวไม่เหมือนจริงนะครับ
อืมโอเค โอเคไหมครับผมทำการบ้านอยู่นะ เออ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  เออเออเออเอ้ยเออลิลลี่
ไงเพื่อนๆ ใครอยากออกไปเที่ยวคืนนี้บ้าง ส่งข้อความมานะ
เฮ้ยได้โอกาสฉันแล้ว
ได้โอกาสฉันแล้วเออเออ
ฮะฉันต้องเป็นคนแรก
เออ เออ
เฮ้อ
เออ
โอ้รอก่อนครับผมยังวาดไม่เสร็จเลย อืม ใส่อะไรดีนะเรา เออ อืม โอ้ perfect ฮ่าฮ่า
เฮ้ย เอ้ย แม่ครับเสื้อเชิ้ตตัวโปรดของผมอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อตลอดเลย นี่เหรอ
โอ้แม่ทำได้ไงครับเนี่ยขอบคุณครับ โอ้ไม่นะมันขาดแล้ว โอ้ย เรา perfect อยู่แล้วนี่
โอ้นี่กลิ่นโปรดเลย อืม เหมาะสำหรับการไปเดท
ริชาร์ดเฮ้
กับลิลลี่นะ
เอ้ยไปพ้นเลยนะ
โอ้โอ้โอ้
หยุดนะเฮ้ยฟุตฟิตฟุตฟิตเอ้ยเจอฉันต้องจัดการแล้วมั้งเนี่ย
โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้ อืมโอ้
โอ้ยเอ้ย
โอ้โอ้ โอเคไหมคริส
อี เอ้ย
ก็หอมดีเนาะ
เออ ขอบคุณครับ เออ อะไรเนี่ย
ฉันกำลังเดทกับริชาร์ด <laughs> โอเค
ไง
bye
เออลิลลี่ ฉันต้อง
น้ำมาแล้วครับ
ฉันไม่ได้สั่งแต่ ขอบใจนะ ว่าแต่ลิลลี่ ฉันอยากจะบอกเธอว่า
เออ ฮะ
ผมมีเพลงพิเศษ มามอบให้ครับ ลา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 
เออ
เออ
ลาลาลา
ฮะ
ขอบใจพอได้แล้ว
โอเคครับลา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 
ขอโทษด้วยนะ
โอ
เออ้ลิลลี่เออ
คุณครับ
เออ
อืมอะไรอีกเนี่ยอย่า
ฮะ
เอ
มายุ่งได้ไหม
อ น้ำส้มครับ
เออเอ้ย
เออ เออ บอกลาลิลลี่ได้เลย <laughs> เออ ชุดของคุณน่ะ
เออเออลิลลี่เห็นฉันแบบนี้ไม่ได้
อืมอืม
yes
อืม
อืม เออ ลิลลี่ นั่นเธอเหรอ
อืมคริสทำอะไรของเธอ
ฉันรู้จักที่ที่ดีกว่านี้แหละอ๋อเจ๋งเลย
โอเค
อ๋อโอ้
อืม
เออ
อืมอืม
นี่ไงล่ะ
อืมสวยดีนะโอ้โอ้ อืม
<laughs> ธรรมชาติคืออย่างนี้แหละมาเริ่มกันเถอะ
ฮะอืม อืม
ตามสบายเลยล่ะ
ฮะ โอ้
อืม อ๋อโอ้
อ้า
โอ้โอ้โอ้ เออเออ
เออเออ
เอออืมอืม
อืม
เอาธรรมชาติดีนะโอ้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 ย
ฮะ
มันมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
อืม อ่าฮะ
เออขอบใจนะ เออเออดูดีหรือยัง
เออจ้าจ้ากินกันเลยไหม
โอ้เอาสิ
อ่าอืม
เออ เออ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 
โอ้
เออ
คริสกลับบ้านกันเถอะ
เออเออโอเค ที่รักของฉัน
ฮะฝันไปเถอะพวก อืมอืม อืม
แค่นั้นฉันก็ทำได้
เออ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 เจ้าบื้ออืมโอ้
ได้เวลาฝึกแล้วริชาร์ด
ฮะ ฉันพร้อมฟิตหุ่นอยู่แล้ว โอ้ ว้าว อืมอ๋อ
อ๋อ เอ้ย ไอ้
อ๋ออ๋ออ๋อฮะ
อ๋อเออ
อ่ะจริงดิโอ้
ฟาสต์ฟู้ดไปฝึกกันดีกว่า
เออ
ได้เวลาฝึกแล้ว
เออฉันขอลาหยุดโอ
เฮ้ย
้
ฮะฉันนี่โชคดีจังเอ้า
อ๋อ
เออ คงไม่มั้งเออเฮ้เอา
ลิลลี่ นี่สำหรับเธออืม นายคิดว่าไงอาเธอร์
ผมชอบเชียร์ขอโทษนะครับ
อืมแน่ใจแล้วเหรอ น่าเบื่อไป วิบวับเกินไป นี่มันอะไรเนี่ย ใครซื้อของห่วยพวกนี้มาเนี่ยเฮ้ย
เออเออ โอ้ลีต้องชอบแน่ สวัสดีทุกคน เออ เออ เออ
โอ้ไงคริสเล่นสุดของเธอสิ
เออโอ้ ลิลลี่เอ่ม
โอ้ขอบใจนะ
ฉันต้องบอกเธอบางอย่าง
ฮะ อ๋อ เออ
เล เล เธอสวย ทุกนาที ที่เคยสัมผัส
โอ้ย
หาเพลงรักให้ฉันบ้างให้เวลา5 วิ เออ
เย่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 เออเออ ฮะ
เออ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 จึ๊บเออ เออขอบใจพวก
ริชาร์ด เออ
เอออืม
นี่ฉันกำลังร้องอยู่นะ
ไม่ต้องแล้ว อืม
The colors of my love. Blue, green, yellow, red, purple. Looks like a rainbow.
โอ้ เรนโบว์
นี่จับได้แล้ว
เฮ้ยนายอีกแล้วเหรอ เฮ้ย แน่จริงไปเจอกันข้างนอกเลย
ฮะตกลง
โอ้ไม่นะ
เย้ได้เวลาด่วนแล้ว
เฮ้ย
อืม
โอ้ไม่นะ
เออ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  เฮ้ย
ทุกคน
เออลิลลี่
ฉันกำลังจะไปนิวยอร์กบ๊ายบาย
อ้าว
เออ ทำไมอ่ะ
นี่เงินไม่มีปัญหา
หวัดดีเด็กๆฮะ หวัดดีทุกคน
อ่า
เอ๊โอ้โห
อ่า เออ อืม คิดอะไรออกแล้ว ฮะ เออ เออเออเออ ว้าวเออ
อืม
เธอสวยจัง
ฮะอืม
อืมเออ เออ อืม เออ
อืมขัดขวางมันทีสิ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
เออโอ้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  โอ้ เออถูกทำโทษ
เออเออ
ดูสิเป็นไงบ้าง
โอ้ยในนี้ร้อนจังโอ้ย
เออเออ โอ้ย
บ๊ายบาย ใครอยากมาตอบบ้างฮะ โอ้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 ฮะ ฮะ โอเคค่ะ
ฮะโอ้
ฮะ ฮู
อืม
เออ
เคซี่
ฉันต้องช่วย
เธอ
เฮ้ยอืม อืม
อืม เคซี่ โอ้ โอ้ยเอ้ยโอ้ย เออฮะ ว้าว
ฉันจะจัดการเอง เออ
สัญญาณเตือนภัย
อืม
โอ้โอ้โอ้ โอ้
ฮะ เออ ฮะเคซี่ เคซี่ เอาผ้าเช็ดหน้าฉันไปสิเออ
เอ๊ะ ขอบใจ